วันนี้จ้าเห็นงานนิทรรศการ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะต้องเห็นมัดหมี่ตลอดเลย
ใช
พูดถึงงาน
่ก็วันนี้มันมีได้เป็นหนึ่งในศิลปินที TDAF อะค่ะของพี่ดอยทิเบตอะค่ะมันมีส่งงาน หนังสั้นไปเพราะว่า มันมีเองก็แบบชอบทำพวกเกี่ยวกับ การแสดงหรือว่าล่าสุดก็คือทำกำกับด้วยอะค่ะใช่
งานนี้มันมีความพิเศษยังไง
พิเศษเพราะว่าศิลปินแบบเก่งๆเยอะมากเลยมันมีเป็นแบบถือว่าน้องเล็กสุดอะค่ะในนี้ใช่
จริงๆเราก็เข้าฟอร์ดอยู่ในวงการศิลปะงานแบบนี้มานานขนาดไหน
เข้าเข้าเข้าค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดว่าแบบ ไม่ถึงกับขนาดแบบขนาดทุกคนนะคะมันมีเป็นน้องเล็กอะค่ะใช่เป็นน้องเล็กเป็นน้องเล็กค่ะในนี้
สำหรับเรามีความรู้สึกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกค่อนข้างเยอะไหมยังไง
อีกเยอะค่ะไม่ยังต้องทำอีกเยอะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยงานที่มีส่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นงาน เป็นงานหนังสั้นซึ่งหนังสั้นอันเนี้ยชื่อว่า Starlight เป็นหนังที่มันมีได้กำกับเองเล่นเองแล้วเขียนบทเองค่ะแล้วก็ได้ส่งไปเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ที่ อินเดียซึ่งได้สองที่เลยได้รางวัลสองที่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าได้ผลงานเราได้ออกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราทำงานแบบในวงการเนี้ยเนาะเราทำทั้งแบบร้องเพลงแล้วก็เล่นละครมาใช่ไหมคะก็นานอยู่ละครเวทีด้วยแต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ลองทำกำกับดูก็สนุกอะค่ะได้สนุกใช่
เราเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนคะพี่มัดหมี่เราเริ่มใช่
เริ่มทำอะค่ะ เริ่มทำประมาณปี 2020 จริงๆมีงานชื่อว่า Hope Factory เมื่อประมาณแบบปี2ปีที่แล้วอะค่ะจัดที่โฟโต้คลับเจริญกรุงซึ่งก็ทำกับมีมัดหมี่มีวินมีน้องพีเคซึ่งมากันหมดเลยวันนี้ <laughs> ก็ทำร่วมกันค่ะตอนนั้นใช่
ฝากค่ะสำหรับใครที่สนใจ
ค่ะก็ขอฝากงานนะคะ TDAF นะคะที่ไอคอนสยามชั้น 7 นะคะ ตอนนี้คืองานจะมีถึงตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 20 เลยค่ะ
นี่ค่ะขออนุญาตถามนะคะเพราะว่า
ได้ได้ค่ะ
มันเพิ่งมีกระแสข่าวออกมาเกี่ยวกับ
<laughs> อ่าค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะพี่หลายคนตกใจมากเลยนะ
ค่ะ ใช่อ่านข่าวแล้วก็จริงๆมันผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะก็ยังคุยกับพี่สัวทุกวันอยู่นะปัจจุบันก็คือเป็นพี่น้อง คือมันพี่สัวเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะค่ะใช่ทั้งครอบครัวมันมีครอบครัวบ้านพี่สัวเองก็น่ารักมากๆก็คือ อยู่ด้วยกันตลอดคือแบบคุยกันถามไถ่กันตลอดเวลาคือไม่ได้แบบไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะค่ะใช่
คือเราตัดสินใจแยกทางกันในที่นี้คือ อย่าขาดหรือว่าเลิก
จริงๆมีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันมีกับพี่สัวคือแต่งงานคือเรารับพระราชทานศักดิ์ด้วยแต่ว่าก็คือจะมีแบบงานอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่คุยกันคือเราคุยกันสองคนก่อนทั้งหมดคือคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะใช่ ก็เคารพการตัดสินใจของคนสองคนค่ะ
คืออันนี้เราตัดสินใจที่จะแยกทางกันมา6 เดือนประมาณ
ประมาณใช่
คือแต่มันเป็นสาเหตุเพราะอะไรคะพี่
คือจริงๆแล้วหลายคนอยากรู้สาเหตุมากจริงๆมันไม่มีอะไรมากคือจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะพอเราอยู่มันไปเรื่อยๆบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะมันมีความเป็นพี่น้องมากกว่าก็เลยมันก็เลยเป็นตัดสินใจเป็นแบบนี้กันทั้งคู่ค่ะ
แล้วในอนาคตมี
ในอนาคตมันมีว่าอันนี้เป็นเรื่องอนาคตเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเชื่อเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเขาใช่ก็คือใช่ ใช่ยังคุยกันทุกวันอยู่ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่สาม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มี
หรือเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจยังไม่มีทายาทกันด้วยหรือเปล่าอันนี้เกี่ยว
โอ้มีคนถามเยอะมากเรื่องมีลูกคือจริงๆ ตัวมันมีก็อยากมีนะคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่วยถือให้ก็ได้ค่ะ
ว่างเลยวาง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  โอเค
<laughs> เพราะมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็ก
เรื่อง
ตัวมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็กนะคะแล้วก็ ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนยังไม่มีทายาทค่ะ
วันนี้คือเหมือนเราก็ทำใจคือดูมันมีตอบคำถามวันนี้คือทุกอย่างแบบถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆมันผ่านมาแบบครึ่งปีแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเค
หลายคนแน่นอนทุกคนจะมองว่าคู่ของเราอ่ะคือดีมันไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเรารู้สึกยังไงบ้างอย่างกับกระแสแบบนี้
คือสำหรับมันไม่มีมองว่า อย่างความรักอะค่ะของมันมีกับพี่สัวอย่างเงี้ยมันจริงๆความรักมันมีได้หลายรูปแบบจริงๆคือเรารักแบบสามีภรรยาแล้วเราก็สามารถรักแบบพี่น้องได้แต่แค่ว่าความรักแบบสามีภรรยามันจบลงก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้องซึ่งมันมีเลยมองว่าจริงๆมันมีไม่เคยเสียดายเวลาทั้งหมดเลยที่มีอะค่ะเพราะว่าพี่สัวเป็นคนที่ดีมากๆแล้วครอบครัวเขาเป็นคนที่ดีมากๆใช่
มันจะมีคำนึงค่ะมันมีค่ะเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าหรือแบบว่าคนที่
เป็นได้ทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลยค่ะ
เออ คือเรามองโลกในแง่ดีหรือแง่บวกใช่ไหมคะเราถึงแบบว่า
มันมีว่ามันมีอาจจะไม่ได้มองโลกบวกขนาดนั้นแต่มันมีมองโลกตามความเป็นจริงแล้วยอมรับ ไม่ได้บวกขนาดนั้นเพราะว่าบางทีมันบวกเกินมันก็ไม่ใช่อะเนาะโลกของเราบางทีมันก็ทั้งดีแล้วโหดร้ายเนาะใช่ค่ะ
ก่อนจะตัดสินใจเลิกกันอะไรเงี้ยค่ะคิดอยู่นานไหม
ก็คิดอยู่สักพักเพราะว่าแบบความรู้สึกทั้งคู่ไงมันก็มีความรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอะมาเป็นปีแล้วอะค่ะก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะ6 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ย
มันเรียกว่าอิ่มตัวหรอ
เหมือนคล้ายๆอิ่มตัวคล้ายๆอะค่ะ อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยา ใช่ก็ไม่มีลูกด้วยแหละ
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลหลักเหตุผลหลักคือเราสองคนมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น
แล้วตอนนี้คือเรา มองเรื่องของ อนาคตยังไงบ้างหรือจะปิดใจหรือแบบว่าขอพักขอเบรกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือมันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเชื่อในความรักอยู่แล้วอะค่ะไม่ได้เป็นคนที่จะปิดใจหรืออะไรต่อกับใครตัวพี่สัวเองด้วยมันมีเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เจอคนที่ใช่ทั้งสองคนก็โอเคแต่ว่าเราสองคนก็จึงจะเป็นคนที่แบบดูแลกันจับมือกันเป็นพี่น้องตลอดไป
เพราะฉะนั้นมันมีก็คือหมายความว่าในโอกาสภายภาคหน้ามีโอกาสที่จะ return กับ
ไม่มันมีไม่ทราบจริงๆค่ะเรื่องนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือ มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีไม่แน่ใจด้วยพี่สัวก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เป็นพี่น้องค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่
ใช่ค่ะยังอยู่กับพ่อแม่ค่ะ
วันนี้ได้มาออกอีเวนต์ได้ปรึกษาพี่สัวก่อนออกงาน
คุยแล้วคุยตั้งแต่เช้าคุยสองรอบแล้วเมื่อกี้ก่อนงานก็คุยไปรอบหนึ่ง พี่บอกพี่สัวโอเคใช่ไหมบอกโอเค
ดู happy มากเลย
ค่ะ โอเคอะ
บางทีน้ำก็ตกใจตกใจอยู่เลย
ใช่ใช่เพราะว่ามันใช้เวลาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะไม่ใช่แบบถ้าเมื่อวานแล้ววันนี้เลยคงแบบคงไม่พร้อมค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้มีความ hurt ใดๆเลย
ถามว่า hurt ไหมก่อนหน้า hurt ค่ะก่อนหน้า hurt
หนักไหมคะ
ก่อนหน้า อะไรนะ
hurt หนักไหม
ก็ไม่ถึงขนาดมากแต่ก็กอดกันร้องไห้นะเพราะว่าแบบก็คุยกันทั้งคู่อะค่ะว่ายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำใจนาน
ใช้เวลาประมาณ สักพักใหญ่เหมือนกันค่ะก็ทำใจมาเรื่อย
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่แบบเขาก็เป็นกำลังใจแล้วเห็นความรักของเรา
ๆอะไรนะ
คือตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างไหมคะ
มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่ามันมีคุยปกติมียังไม่ได้คุยแบบ ยึดติดแบบนั้นเพราะมีรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ยังไม่พร้อมขนาดนั้นคือเปิดใจนะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะ
ยังไม่พร้อมเปิดใจ
commit ขนาดนั้น
เป็นคนในวงการ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> มีข้างนอกมาจริง <laughs> แต่ว่าก็ไม่แต่ว่ายังไม่ได้อะไร
แล้วทางฝั่งที่เขามีเข้ามา
ก็มีสาวๆชอบอยู่แหละพี่สัว เขาเป็นสเปคสาวไทย
แล้ว
ตีตี
เราโอเค
โอเคมากมี่ก็คุยกับพี่สัวตลอดว่าแบบถ้ามีอะไรต้องบอกมันมีกอดคนแรก
กลายเป็นเพื่อนสนิท
<laughs> ใช่ เป็นเพื่อนสนิทไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีห่วง
ไม่ค่ะก่อนหน้าจะเคยหึงสมัยแบบคบกันเนี่ยค่ะตอนนี้ไม่หึงเลย ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะพี่ๆขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ